สิ่งที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราเรียกว่าบ้านอกแตก นะ บ้านอกแตกหมายความว่า ตรงกลางของบ้านระหว่างสองหลังนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะ มันแยกออกจากกันนะคะ มันแยกออกจากกัน อาจารย์ขอวาดเพื่อให้พวกเราได้เข้าใจอย่างชัดเจนมากขึ้นได้ไหมคะ นะคะเวลาที่เราเป็นบ้านอกแตกเนี่ย มันจะเป็นลักษณะที่เป็น เหมือนกับบ้านรูปตัว U บ้านรูปตัว H นะคะ อันนี้คือ บ้านนะคะ รูปตัว U แล้วก็มีบ้านแบบตัว H นะคะ H ที่ลึกหน่อย นะคะ แบบนึงนะจะขอวาดให้ก่อน นะคะ ประเด็นมันคือ หรือแม้กระทั่งเป็นบ้านสองหลังนะคะที่ อยู่ ใกล้กัน จริงๆหลักๆมันก็คือบ้านตัวยูแหละนะคะ โอเค อ่ะคุณดูรูป นะดูรูปนะคะ เห็นชัดเนาะ เริ่มจากบ้านตัวยู นะคะ ลักษณะแบบนี้ตรงนี้เป็นตึกนะคะตรงนี้เป็นอาคารตรงนี้เป็นบ้าน จุดสังเกตว่า ตรงนี้คือบ้านอกแตกคือในตำแหน่งที่เป็นจุดกึ่งกลาง มันคืออยู่ข้างนอกบ้าน ไม่ว่าข้างนอกตรงนี้คุณจะเป็นสระว่ายน้ำเป็นสนามหญ้า หรือเป็นอะไรก็ตามที่ตรงกลางเรียกว่าเป็นหัวใจของบ้านอยู่ข้างนอกนี่คือบ้านอกแตก นะคะ นี่คือบ้านอกแตก จุดกลางบ้านอยู่ข้างนอกนะคะ อันต่อไป นะคะแบบนี้ นี่นะคะนี่เป็นเหมือนบ้านสองหลังแล้วคุณมีบริเวณตรงกลางระหว่างสองหลัง นะคะสองหลังนี้อยู่ด้านนอก นะคะแต่ว่าใช้สองหลังนี้ร่วมกัน เช่นตรงนี้เป็นโซนห้องรับแขกนะเป็นตึกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็นครัว นะตรงนี้เป็นครัวหรือว่าตรงนี้เป็นอีกห้องนึงอย่างเงี้ยค่ะนะคะมันจะอยู่ข้างนอกเนี่ยตรงจุดกึ่งกลางเนี่ยอยู่ข้างนอกหรือเป็นแบบนี้นะคะหัวใจอยู่ข้างนอกนี่คือบ้านอกแตกนะคะ นะ หรือถ้าสมมติว่าเป็นแบบบ้านตัว H นะคะ สมมติเป็นแบบตัว H แต่เป็น H ลึกหน่อยคือตัวจุดกึ่งกลางอยู่ข้างนอกนะโยงนะอันนี้อาจารย์วาดมิมเมหน่อยนะ จริงๆแล้วมันอยู่ข้างนอก อะไรก็แล้วแต่เมื่อคุณลากจุดตัดมาแล้ว จากมุมบ้านถึงมุมบ้านนะคะ มุมบ้านถึงมุมบ้านหรือเรียกว่าเนี่ยเรามี area สวนอยู่ตรงกลางบ้านนะ มี area สระว่ายน้ำอยู่กลางบ้านพอดีนะ อะไรเงี้ยเนี่ยแบบนี้คือบ้านอกแตก นะบ้านอกแตกเป็นยังไงนะคะ บ้านอกแตกเนี่ยลักษณะคือ คำว่าหัวใจอยู่นอกบ้าน หัวใจอยู่นอกบ้าน หัวใจนี่คืออะไรนะ หัวใจในตำแหน่งของฮวงจุ้ยตำแหน่งกลางบ้านก็คือตำแหน่งของธาตุดิน ก็คือความมั่นคง ของ คนที่อยู่อาศัย หรือแม้กระทั่งคุณเป็นออฟฟิศเป็นกิจการใดๆก็แล้วแต่ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาจารย์เคยเห็น area ของบ้านบางหลังเป็นแบบนี้นะคะ สมมุติว่านี้เป็นพื้นที่ แล้วเขาก็จะมีอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ นี่หรือว่าบ้านแบบนี้นะคะ ไม่ว่าบ้าน community mall ห้างหรืออะไรก็แล้วแต่ออฟฟิศก็แล้วแต่นะคะ สมมุติว่าสี่เหลี่ยมนี้คือเป็นพื้นที่ทั้งหมดนะคะ ตรงนี้คุณทำเป็น ห้องออกกำลังกาย ตรงนี้คุณทำเป็นห้องครัว ตรงนี้คุณทำเป็นห้องนอน ตรงนี้คุณทำเป็น living room ตรงนี้คุณทำเป็นอะไรนะ แต่ตรงกลางอาจจะเป็นสระว่ายน้ำเป็น landscape นะ landscape ภาษาอะไร ต้องบอกว่าเป็นสวนแล้วกันนะ เป็นสวนทำ landscape เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย หัวใจอยู่ข้างนอก อันนี้ถือว่าเป็นบ้านอกแตกนะคะ นะไม่ใช่แค่แยกกันเฉยๆถือว่าเป็นอกแตกนะ แต่อย่างเงี้ยอกมันอยู่ข้างนอก หัวใจมันอยู่ข้างนอก เพราะฉะนั้นเวลาที่อยู่บ้านแบบนี้นะคะแต่อยู่บ้านแบบนี้เราจะสังเกตได้ว่าพฤติกรรมคือเราคืออยากออกนอกบ้าน รู้สึกว่าใจมันโหวงโหวงอยู่ในบ้านแล้วมันเป็นยังไงไม่รู้นะคะ มันโหวงโหวงนะคะ อยู่ไม่ได้ บางคนก็บอกว่าตรงกลางนี่หนูมีต้นไม้พอดีเลยค่ะ จะหนักกว่าเดิมอีกค่ะ นะคะ เป็นดินยังตรงกับธาตุดินไม่เป็นไร แต่ถ้าคุณมีต้นไม้อยู่ตรงกลางพอดีเป๊ะนะโอ้นี่หนักกว่าเดิม เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเป็นธาตุไม้ ธาตุไม้พิฆาตธาตุดิน แตกสลายเลยทีนี้จบเลย นะ อยู่ได้ไม่เกิน แต่ว่าเต็มที่ปีหนึ่งอะ ปีนึงก็ถือว่าอดทนมากแล้วนะคะ อดทนมากแล้ว นานกว่านั้นถือว่ามันจะไม่ไหวแล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยหัวใจอยู่ข้างนอกนะคะ นี่คือบ้านอกแตกนะคะ แล้ววิธีแก้ทำยังไงอ่ะทีเนี้ย อันนี้ต่อให้ไม่เป็นบ้านนะเป็นออฟฟิศนะ ตรงนี้เป็นสำนักงานขาย ตรงนี้เป็นแผนกการตลาด ตรงนี้เป็นแผนกเซลล์ ตรงนี้เป็นแผนกช่าง ตรงนี้เป็นแผนกนู่นนี่นั่น เหมือนกันค่ะ นะ หรือคุณเป็นห้างก็ได้ ห้าง หรือตึกอาคารใดๆก็แล้ว แต่ที่มันต้องเกี่ยวข้องกันนะคะ เกี่ยวข้องกันนะ เช่น อันนี้เป็นตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนั้น ห้างตึกนี้ ตึกนี้ ตึกนี้ แต่เกี่ยวข้องกัน ถือว่าอยู่ข้างนอก แต่ตรงนี้จะไม่มีปัญหาทันทีถ้าอยู่ใครอยู่มัน เช่นเป็นคอนโด ตึก A ตึก B ตึก C ตึก D ตึก E ตึก F อยู่ใครอยู่มัน แต่ละคนอยู่ในห้องของตัวเอง ตรงนี้เป็นสวนไม่เป็นไร นะ ไม่เป็นไร ไม่เหมือนกันนะ คุณต้องแยกแยะระหว่างฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยคอนโดฮวงจุ้ยโรงงานฮวงจุ้ยอพาร์ตเมนต์ฮวงจุ้ยโรงแรมไม่เหมือนกัน นะไม่เหมือนกัน เพิ่งมาฟังไม่ทันค่ะโอ้ทำไมไม่มาตอนแรก เอา get หรือยังคะเอา get ก่อนเอาให้พวกเราเข้าใจก่อน เข้าใจหรือยัง บ้านอกแตกนะคะ แบบนี้หัวใจอยู่ข้างนอก แบบนี้หัวใจอยู่ข้างนอก หัวใจอยู่ข้างนอกเห็นไหมเอา get แล้วช่วยพิมพ์ get ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้บอกวิธีการแก้ นะคะ ดูตัวอย่างไปก่อน นี่ บ้านอกแตกนะคะนี่เป็นตามตัวอย่างนี้เป็นบ้านสองหลังนะเป็นบ้าน ตัวอย่างบ้านลูกศิษย์อาจารย์นะเป็นบ้านสองหลังนะคะแต่อยู่ในพื้นที่เดียวกันและเป็นครอบครัวเดียวกัน บ้านสองหลังนี้จะไม่มีปัญหาเลยถ้าบ้านนี้อยู่หนึ่งครอบครัวบ้านนี้อยู่หนึ่งครอบครัวไม่มีปัญหาเลยนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ทุบรั้วออกนะคะแล้วอยู่ที่เดียวกันไม่มีปัญหาเช่นสมมุติว่าอันนี้เป็นครอบครัวพี่ชายอันนี้ครอบครัวน้องชายแต่ต่างคนต่างอยู่เขาก็แค่ไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเยอะแต่ถ้าสองหลังนี้เป็นครอบครัวเดียวกันมีปัญหา นะคะฟังก็ต้องฟังให้จบนะ ว่ามันมีข้อยกเว้นอะไรบ้างนะอาจารย์ไม่อยากตอบดราม่าของคนที่ฟังไม่จบเช่นแบบประมาณว่าไม่เห็นเป็นอย่างงู้นไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยมันมีข้อยกเว้นของมัน นะคะเก็ตไหมคะ บ้านตัว L เป็นยังไง บ้านตัว L อ่ะลองวาดบ้านตัว L บ้านตัว L คุณเป็นแบบไหน L ยาวหรือ L สั้น นะ ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะต้องลองดูว่าบ้านตัว L ของเราอ่ะจุดตัดมันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วคุณก็สังเกตดูว่ามันจริงไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่บ้านตัว L ใช่ไหมคะถ้า L คุณอย่างนี้คุณลากดูจากจุดหนึ่งไปอยู่จุดหนึ่งตรงนี้มาปุ๊บแล้วมันอยู่ตรงนี้หัวใจอยู่ข้างนอกอันนี้ถือว่าไม่มีความมั่นคงทางจิตใจนะหัวใจอยู่ข้างนอกความมั่นคงของครอบครัวก็ไม่ดีด้วยนะ อันนี้ยังไม่ได้พูดเรื่องของบ้านเว้าแหว่งนะเราพูดถึงบ้านอกแตกก่อนนะเพราะบ้านเว้าแหว่งแต่ละองศาก็มีผลนะแว้าแหว่งทิศไหนมีผลเรื่องไหนนะคะแหว่งทิศนี้มีผลเรื่องงานแหว่งทิศนี้มีผลเรื่องเงินแหว่งทิศนี้มีผลเรื่องสุขภาพมีเรื่องบ้านแว้าแหว่งอีกนะแต่ตอนนี้เราคุยถึงเรื่องของ บ้านอกแตกก่อนเพราะวันนี้เราคุยถึงเรื่องของครอบครัวแตกแยก อันนี้ดูก่อนนะโดยสรุปก่อน นะคะคืออย่างนี้ อะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้คุณดูรูปอาจารย์ละกันนะคะ ดูจากรูปทั้งหมดเนี่ยคือตัวรูปแบบบ้านนะคะ ที่หัวใจมันอยู่ข้างนอกประเด็นคืออาจารย์ไม่ได้ดูสถานที่จริงของคุณ สิ่งที่คุณควรจะทำคือคุณดูซิว่าตำแหน่งมุมของบ้านน่ะวัดออกมาแล้วเนี่ยกลางบ้านมันอยู่ตรงไหนกันแน่ นะถ้าหัวใจมันอยู่ข้างนอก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 นะคะแปลว่าคือคุณมีอาการแบบนี้หรือเปล่าล่ะทะเลาะกันบ่อยบ้านอยู่ไม่เป็นสุขมีปัญหาความสัมพันธ์มีไหมนะถ้ามีก็เป็นไปได้ว่าจะมีปัญหาเรื่องของบ้านอกแตกหรือเปล่า นะคะ โอเค ประเด็นคืออย่างนี้ค่ะ คนที่ถามมาเนี่ยที่คุณเป็นตัว L ตัว I ตัวอะไรก็แล้วแต่คุณลองเช็คดูว่า 1 คุณมีปัญหาความสัมพันธ์ไหม 2 บ้านอยู่ไม่เป็นสุขอยากอยู่ข้างนอกบ้านไหมบ้านมันร้อนไม่อยากอยู่อ่ะเป็นไหมอย่างเงี้ยถ้าเป็นก็แก้นะคะถ้าไม่เป็นบางทีของคุณอาจจะไม่ใช่ก็ได้ประเด็นคือเราต้องดูว่าวัดออกมาแล้วเนี่ยหัวใจมันอยู่ตรงไหน นะคะถ้าเป็นคอนโดคุณก็ไปขอแปลนมานะแปลนมาเสร็จปุ๊บเราวัดเราเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกว่ะอยู่ข้างนอกมีปัญหาความสัมพันธ์ไหมเงี้ยนะคะเนี่ยโอเคไหมทีนี้วิธีการแก้นะคะมีปัญหาความสัมพันธ์ไหมอันดับแรกนะคะ ทำยังไงก็ได้ให้หัวใจอยู่ในบ้าน ทำยังไงก็ได้ให้หัวใจอยู่ในบ้านเช่นจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นอาจารย์นะอาจารย์จะต่อเติมตรงนี้อาจารย์ขอวาดนะ ถ้าเป็นตัวนี้อาจารย์จะต่อเติมด้วยสีอะไรดี ต่อเติมด้วยสีน้ำเงินแล้วกัน ขอเมจิกสีน้ำเงินหน่อยได้ไหมเอ่ย อาจารย์จะต่อเติมด้วยสีน้ำเงินตกลงไหม นะคะ ถ้าเป็นอาจารย์นะคะ บ้านหลังนี้นะเดิมมันเป็นสีน้ำตาลสองหลัง หัวใจอยู่ข้างนอกถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะต่อเติมนะคะให้หัวใจอยู่ข้างใน ตรงนี้คุณจะต่อเติมต่อเติมแปลว่าอะไรต่อเติมแปลว่ามีผนังต่อเติมแปลว่ามีหลังคา นะคะต่อเติมแปลว่ามีอะไรคะ มีผนังและมีหลังคา นะคะมีผนังและมีหลังคาเพื่อให้หัวใจอยู่ข้างใน นะเช่นสมมุติตรงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยอาจารย์ตรงนี้หนูอยากจะทำเป็น โซนนั่งข้างนอกอ่ะ จะเป็นคาเฟ่ข้างนอกกินกาแฟนอกบ้านได้ไหมได้คุณก็แค่เติมหลังคาตรงนี้ไปถ้าคุณไม่อยากให้มันมืดคุณก็ใส่หลังคาใสเข้าไปจะไปยากตรงไหนกันฝนได้ด้วยนะคะแล้วคุณก็ปลูกไม้ต้นไม้ตรงนี้เหมือนเดิมได้เลยแต่หัวใจมันอยู่ข้างในเพราะเวลาการใช้งานคุณลองคิดดูจากตึกนี้ไปตึกนี้หน้าฝนคุณก็ต้องวิ่งฝ่าฝนและใช่ไหมถ้ามันไม่มีหลังคาทีนี้พอเราเชื่อมกันมันก็จะกลายเป็นรูปบ้านอย่างนี้แล้วคุณก็มีหัวใจอยู่ในบ้านอันนี้มันจะช่วยเสริมพลังได้นะคะถ้าเป็นบ้านตัว L บ้านตัว L นี่ต่อเติมได้นะแต่คอนโดตัว L ไม่รู้จะทำไงคุณวิชัย ซื้อหลังใหม่เหรอ หรือปล่อยให้เขาเช่าไปนะคะ อันนี้เราเป็นบ้านตัว L นะคะ เดิมเป็นตัว L สีน้ำตาลแบบนี้ นะคะ นะใครเพิ่งมาไปดูไลฟ์ย้อนหลังเอาเองนะ เดิมเป็นบ้านตัว L แบบนี้ หัวใจอยู่ข้างนอกนะคะ หัวใจอยู่ข้างนอกแบบนี้ ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์ก็จะต่อเติมนะ อย่างที่เมื่อกี้เพื่อนเราถามว่าทำกันศาสตร์ได้ไหมทิศนี้นะ ถ้าบ้านมันแบ่งอยู่ทำกันศาสตร์เลยค่ะ พอกลายเป็นบ้านเต็มปุ๊บเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าบ้านคุณดีขึ้น คืออาจารย์ไม่รู้ว่าบ้านคุณแหว่งทิศไหนนะทิศไหนมันจะมีพลังงานเสียด้านนั้น แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ไปคุยถึงตรงนั้นไม่งั้นเดี๋ยว12 ข้อเราจะไม่จบ โอเคไหมคะ การวัดต้องวัดตัวบ้านใช่ไหมครับ ไม่รวมพื้นที่รอบบ้านที่เป็นที่ดินใช่ไหมครับ ถูกต้องครับคุณนรินทร์ครับ ถูกต้องครับนะคะ เหมือนที่อาจารย์วาดนี้เลยนะคะ นี่เหมือนอันนี้เห็นไหมคะสังเกตว่าอันนี้เป็นตัวบ้านอาจารย์ก็จะวัดจากมุมนี้มาถึงมุมนี้นะคะ อันนี้สี่เหลี่ยมข้างนอกเป็นที่ดินนะคะ แล้วลองดูตรงนี้เป็นยังไง นะคะ โอเคไหมเราทำยังไงก็ได้ให้หัวใจอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านอยู่ในตัวเดียวกัน อันนี้แก้ยากอย่างหนึ่งเพราะว่า คืออะไร เพราะว่าคือมันอยู่นอกตัวอาคารหมดเลยนี่แก้ยาก นะคะ ต้องดูสถานที่จริงว่านี้จะแก้ยังไง อาจจะต้องทำหลังคาเชื่อมหรือเปล่า หรือยังไง อันนี้แก้ยากมากต้องบอกเลย นะคะ หรือไม่เราจะต้องมีบริเวณสันทนาการตรงนี้ที่มีหลังคาด้วย เช่น คุณทำเป็นสวนนะคะ แล้วมีหลังคา หรืออะไรเนี่ยประมาณนั้น หรือเป็นคลับเฮาส์อย่างเงี้ยนะ เพื่อให้ทุกคนในบ้านไปใช้พื้นที่ร่วมกัน นะคะ ประมาณนั้นก็ได้ หรืออาจารย์นึกถึง พวกเรานึกถึงบ้านเรือนไทยในอดีตนะ บ้านเรือนไทยในอดีตเราเห็นเป็นเรือน เขาเรียกว่าเรือนอะไรนะ บ้านเรือนไทยเนี่ยคล้ายๆบ้านเรือนไทยอะคล้ายๆอย่างนี้นะ แต่คุณจะเห็นอะคุณดูหนังไทยๆหนังพีเรียดอะคุณจะเห็นว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะมีเป็นเหมือน living room แล้วกันใช้คำว่างั้น แต่ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดี นะคะ แล้วเป็นพื้นที่ที่คนมารวมกันนี่อ่ะ อันนี้แก้แบบนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่คนมารวมกัน แต่ต้องไม่เป็นน้ำนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะเราทำเป็นพื้นที่นึกถึงบ้านเรือนไทยแล้วกัน ก็จะมีหลังนู้นหลังนี้ห้องนู้นห้องนี้ห้องนั้นใช่ไหมเหมือนเราดูอะไรอ่ะ ดูบุพเพสันนิวาสใช่ไหมเราก็จะมีห้องคนนั้น ห้องใครดีอ่ะห้อง <laughs> ไม่ได้ดูนานจำไม่ได้ละแต่เอาเป็นว่าตรงกลางให้มันมีส่วนของเป็น living room และให้หัวใจรวมกันนะคะ แต่ต้องไม่เป็นสระว่ายน้ำ นะคะ ไม่เป็นน้ำเป็นพื้นที่ที่มันเป็นดิน เพราะมันเป็นธาตุดิน นะคะ แบบนั้นไม่เป็นน้ำไม่เป็นต้นไม้ นะคะ เป็นพื้นที่ที่มีหลังคาเป็นอาคาร เป็นพื้นที่รับรองพื้นที่เป็น living room อะค่ะ คุณนรินทร์ใช้คำว่าแบบนั้นก็ได้นะคะ เป็นจุดเชื่อมนะคะ อันนี้เหมือนการแก้ลักษณะคล้ายๆกันทำไงก็ได้ให้เราปิดให้หัวใจอยู่ในบ้านเห็นไหมง่ายไหม ง่ายจะตายไม่ต้องไปทุบทิ้งหรอก นะคะ เนี่ยเหมือนกัน นะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยปิดเลย ปิดคือหมายถึงมีผนังมีหลังคานะคะ แล้วให้หัวใจอยู่ในบ้าน นะคะ แค่นี้ก็แก้ได้แล้วเหมือนกัน ง่ายไหม เหมือนห้องรับรอง เหมือนห้องโถง ใช่ใช่ใช่ถูกต้องนะคะ พื้นที่ที่เราจะใช้หัวใจรวมกันนะคะ พื้นที่ที่เราจะมีทำกิจกรรมร่วมกัน นะ เพราะบ้านเราอะถ้าบ้านไหนคุณสังเกตนะ บ้านไหนไม่มีพื้นที่ที่ใช้กิจกรรมร่วมกัน บ้านนั้นก็เหมือนไม่มีหัวใจบ้านด้วยนะ เช่นสมมติบ้านคุณเป็นบ้านเดี่ยว แต่คุณไม่มีห้อง living room ชั้นล่างของคุณเต็มไปด้วยออฟฟิศ ข้างบนต่างคนต่างอยู่ บ้านนั้นไม่มีพื้นที่ที่ทุกคนมารวมตัวกัน ดูทีวีร่วมกัน กินข้าวร่วมกันหรืออะไรเงี้ย บ้านนั้นก็ไร้หัวใจนะคะ เข้าใจไหมคะ บ้านนั้นถือเป็นบ้านที่ไร้หัวใจด้วยเช่นเดียวกัน เพราะนั้นก็ถือว่าถึงแม้จะอยู่ในอาคารเดียวกัน ก็ถือว่าเป็นบ้านที่ไร้หัวใจ บ้านที่ไร้หัวใจกับบ้านอกแตกไม่เหมือนกันนะคะ โอเค แต่ตอน